สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot อีกแล้วสำหรับการอัปเดตดวงประจำราศีนะคะ รายเดือน จริงๆเราก็อัดกันทุกเดือนนั่นแหละ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่คุณก็ดูได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วเราก็ตั้งมันเป็น timeless นั่นแหละไม่ได้จำกัดเวลาหรอก เพียงแต่มันต้องทำมาอัปเดตทุกเดือนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากดูก็ดูได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะนับราศีตามตะวันตกนะเพื่อความแม่นยำ เพราะว่าการนับราศีแบบไทยๆ เขาจะเน้นนับแบบเดือน เดือนนึงก็คือครึ่งเดือน ครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ เขาไม่ได้นับตาม latitude longitude หรือการเคลื่อนไหวของดวงดาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายึดตามตะวันตกความแม่นยำมันจะมีมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบุคลิกภาพเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อชาร์ตเกิดไหนๆที่อยู่ใน place เอ่อนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอนึกภาษาไทยแป๊บนึง ไม่ว่าจะเป็น ราศีอะไรก็ตามที่อยู่ในชาร์ตเกิดของคุณ มันจะมีเยอะเนาะชาร์ตเกิดถ้าคนเคยดูก็จะทราบ ดังนั้นแต่ถ้ารู้แค่ราศีก็ลองไปดูรายละเอียดนะคะพวกเราเขียนไว้หมดแล้วว่า ราศีอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ยังไงนะคะ เพื่อจะได้ไม่สับสนแล้วไม่ต้องมาพิมพ์ถามแล้วนะ บอกทุกคลิปเลยว่าไม่ต้องพิมพ์ถามแล้ว พูดขนาดนี้ลองไปเช็คดูนะคะ คุณจะได้รู้ว่าคุณเกิดอะไรนะ เพราะว่าเราไม่มีเวลามานั่งตอบคำถามใครจริงๆค่ะ โอเคเนาะมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะคะ ว่าเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะชาวราศีกุมที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนากุมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ที่เป็นกุมนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักว่ากุมเป็นไงนะคะ แม่ดูกันเลยจ้า การงานการเงินของกุมเป็นไงบ้าง การเงินการเงินของกุมนะคะ เป็นไงบ้างเนาะ แม่ดูซิ Wow the world Reverse ไพ่บอกมีงานอะไรที่ทำอยู่ค้างอยู่ให้ไปทำให้เสร็จนะคะที่รัก อย่าทำตัวเป็นดินพอกหางหมูนะจ๊ะ Seven of Pentacles upright เพราะเดี๋ยวสิ่งใหม่ๆจะตามมาค่ะ มันจะเยอะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณขี้เกียจนะ แต่ที่บอกไปคือเดี๋ยวมันจะเยอะนะคะ <laughs> The Moon upright นี่ไง สิ่งที่คาดหวัง คาดเดาไม่ได้กำลังจะโผล่เข้ามา แล้วก็ The Tower นะคะ upright อู้อะไรเนาะจะเข้ามาดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ไว้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกุมเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะคะ อย่างที่ไพ่บอกแต่ใบแรกเลยคือ งานที่ค้างอยู่รีบทำก่อนที่มันจะมีปัญหาเนาะ อ่ะ แล้วก็ Judgment Reverse โอ้โห เป๊ะปังอลังการ เมื่อเช้าคนราศีกุมที่เป็นประเด็นกับเราเพิ่งมาส่อง Facebook เรา ทำให้เรารู้สึกว่าจะมายืมตังค์หรือเปล่า อันนี้เราไม่ได้ว่าคุณนะเขาอาจจะไปเจอ The Tower มาคนคนนั้นเนี่ย Ten of Pentacles upright เงินทองอยู่ข้างหน้าเอาให้ได้ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ย้ำคำเดิมงานที่ค้างอยู่ไปทำให้เสร็จนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามาเนาะ Five of Pentacles Reverse ไพ่มีสองด้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละด้านเนาะ อ่า แล้วก็ The Star upright มีอยู่สองเคสนะคะ ที่มันคือเคสเดียวกันเดี๋ยวจะบอก แล้วก็ King of Cups Reverse โอเค กุม ตอนนี้เลยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคือ ถ้าคุณไม่อยากให้เกิด The Tower แล้วก็ The Wheel of Fortune คือความโชคร้าย ดังนั้นสิ่งที่ทำค้างอยู่นะตอนนี้ไปทำให้จบอย่าเพิ่งรีบร้อนไปหาอะไรใหม่ๆทำ แต่ แต่ถ้าทำให้จบถึงแม้มันจะไม่ได้ดีต่อใจคุณเลยแล้วทำไปบางทีบางคนเจ็บป่วยด้วยนะคะ เพราะงานมันเยอะ ภาระมันเยอะ อะไรก็ตามที่คุณต้องเผชิญอยู่ตอนนี้มันเยอะ แต่ เราถึงได้บอกว่ามีสองด้านไง แต่ถ้าคุณทำให้มันสำเร็จจนจบลงนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลย เพราะมันขึ้นมาว่า Ten of Pentacles ความขาดแคลนจะไม่มีเหลืออยู่เลย แล้วก็ได้ไพ่ The Star มาด้วยนั่นคือ ดวงปังมาก โอกาสมีชื่อเสียงโอกาสมีเงินเยอะๆก็มี แต่ ไปทำตรงนี้ให้จบห้ามให้มันค้างไว้เด็ดขาด คุณลองไปคิดดูดีๆด้วยนะว่ามันมีปัญหาอะไรที่มันยังไม่จบด้วย ไปแก้ไขมันซะ มันไม่เฉพาะแค่งานที่ทำอยู่แค่อย่างเดียวนะคะ แต่มันคือปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานอยู่ณตอนนี้ ไปจัดการให้มันจบ เพราะยังไงยังไงมันปังแน่ๆนะ ยังไงก็ปัง คือไพ่ออกมาดีมาก ยกเว้นแต่ว่ามันจะไม่ดีตอนไหน ตอนที่คุณไม่ทำให้มันจบไป เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นงานที่คุณกำลังทำค้างอยู่ แต่มันคือปัญหาเรื่องงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเก่าๆที่มันยังไม่ได้จบลงไปเลยสักทีเดียวนะคะ ไปทำให้มันจบเนาะ เพราะไพ่มันดีอยู่ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความหรือการเป็นอยู่ที่ถูกคนอื่นเอาเปรียบหรือเอาไปเอาเปรียบเขาอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ไปทำให้มันจบซะ มา มันไม่มีอะไรซับซ้อนตรงนี้ ดังนั้นเราจะไม่อ่านนานเสียเวลาคุณเนาะ เรามาดูไพ่ข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำหรือเตือนคุณบ้างไหมคะ แต่มันจะกินเวลาเสียเวลาไปเฉยๆ เพราะไพ่มันไม่ได้มีอะไรที่อ่านยากแล้วสลับซับซ้อนเนาะ เราไม่อยากให้คุณต้องมานั่งแบบฟังอะไรเดิมๆซ้ำๆ เพราะมันวนอยู่เท่านี้นะคะ ย้ำนะไปทำให้จบนะจ๊ะ แม่ มีอะไรอยากจะบอกกุม โอเค เขาบอกว่าให้อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ อันนี้คือแก้ไขไม่ได้จริงๆ ก็ต้องให้มันจบไปนะคะ ปล่อยวางนะ อ๋อ เข้าใจละ บางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะอย่างที่พูดมามันแก้ไขไม่ได้แล้ว ไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะ คุณต้องปล่อยให้มันจบนะคะ อย่าเอามันเก็บไว้นะ ให้มันจบ มันจะได้เป็นพลังงานดีๆเข้ามาแทน จะได้ไปรับเงินรับทองรับชื่อเสียงต่างๆที่เราควรจะได้รับเนาะ แล้วก็ให้เชื่อมั่นใน sense ของตัวเอง อย่าไปโกหกตัวเอง ไม่ใช่ sense บอกแบบนี้แล้วปุ๊บก็คิดว่าไม่น่าใช่ ลองไปเชื่อดูนะ เพราะเท่าที่ออกมามันดีอยู่นะคะไพ่นะดีมากด้วย อ่า แล้วก็ให้โฟกัสแต่ตอนนี้อะไรที่มันผ่านไปแล้ว แล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้ปล่อยผ่านนะคะ ต้องปล่อยผ่านจริงๆคุณ ไม่สองใบตื่นเต้นเลยอะ นั่นเป๊ะเลย เกี่ยวกับความคิดเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นการ take action หรืออะไรละ มันเป็นความคิดของคุณแล้วล่ะที่บางสิ่งบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้แต่คุณยังไม่ยอมให้มันจบเพราะคุณอยากให้มันผ่านไปด้วยดี ถ้าจะให้มันผ่านไปด้วยดีคือการลืมมันค่ะ ปล่อยวางเท่านั้น พอไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังความคิดของตัวเองด้วยนะจ๊ะ ความคิดสำคัญเลยตอนนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ให้ภูมิใจในการที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองได้ถึงขนาดนี้มาถึงไกลมากแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเปิดประตูรับเขาด้วยนะคะ โอเค การงานการเงินถือว่าโอเคมากแต่พยายามปล่อยวางกับสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่านะคะ ว่ามันยังไงบ้าง การงานโอเคอยู่กุมเอ้ยดีอยู่ เราไม่ว่าคุณนะเราก็เป็นนะบางอย่างที่เราทำไปแล้วมันไม่ดีเท่าที่ควรเราเสียดาย แล้วเราก็มานั่งคิดวนไปซ้ำซากซ้ำซากเฮ้ยทำไมเราไม่ทำให้มันดีกว่านี้ แทนที่จะปล่อยวางแล้วไปพัฒนางานชิ้นใหม่ปรากฏว่าไอ้ด้วยความคิดซ้ำซากเยอะๆเนี่ย ศักยภาพที่จะทำงานชิ้นใหม่ให้มันดีกว่าเดิมมันกลับไม่มีเพราะอะไรรู้มัวแต่ไปนั่งเสียเวลากับสิ่งที่มันควรจะปล่อยผ่าน เพราะฉะนั้นอันนี้คือการยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ว่าอะไรเป็นเป็นอะไรได้บ้างที่มันทำให้คุณติดติดขัดขัดแล้วไม่ไปถึงจุดมุ่งหมายสักที เพราะฉะนั้นลองแก้ไขดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี The Tower ขึ้นมา เพราะไอเดียมันหายแล้ว passion มันหายด้วยนะคะ ลองดูเนาะ อ่าทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะว่า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ของกุมภ์ มาดูความรักกุมเป็นยังไงบ้างคะ มีอัปเดตอะไรบ้าง โอ้โอ้โอ้ กุมจ๋า มีอัปเดตอะไรบ้างคะของกุม อืม อุ้ย แม่ดูซิมีอะไรน่าสนใจ ความรัก โอเค โอเค แม่ ว้าว The Death Upright มีต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆเลย อ่ะแม่อะไรจะเปลี่ยน The Moon ไพ่บอกว่าเป็นสิ่งที่คุณยังคาดไม่ถึง อะไรก็ตามที่คุณคาดไม่ถึงตอนนี้มันจะโผล่มา less less respect อ่า less expect นะคะ ก็คือ Ace of Pentacles Reverse คุณคะอาจจะมีใครสักคนที่หายห่างหายไปจากชีวิตของคุณนานมากเหลือเกินละ อยู่ๆก็โผล่กลับเข้ามาพร้อมคำขอโทษนะคะ The Hangman Upright มีความเป็นไปได้นะ โชคชะตาเล่นงานอยู่ อ่ะ แล้วก็ Strength Reverse แต่เขาดูไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นะคุณ แค่เขาไม่อยากให้มันรู้ ไม่ใช่เราฉันพูดผิด แค่ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกผิดต้องใช้คำนี้ เพราะดูเหมือน มันมีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง แล้วเขาต้องการทำให้มันถูกต้องนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่คุณอยากทำแบบนี้กับคนอื่น รวมไปถึงคนที่เข้ามาส่องกุมด้วยนะคะ ไปปรับเปลี่ยนเนาะพลังงานต่างๆ อ่ะแล้วก็ Ten of Pentacles upright เราไม่รู้ว่าคุณเคยโดนคนอื่นหลอกหรือเปล่า เช่นเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็หลอกลวงคุณ แล้วก็ตกทำให้คุณรักสุดท้ายก็ไม่เลือกคุณหรือ คุณอาจจะเคยคบกับใครสักคนหนึ่งเป็นแฟนแบบจริงจังเลยแล้วคาดหวังว่ามันจะไปต่อได้สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้ มันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำร้ายหัวใจคุณอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนคุยที่คุยกันเยอะมากเลยสร้างความผูกพันสร้างอนาคต วางแผนอนาคตร่วมกันยังไม่ได้สร้าง คือร่วมกันวางแผนอนาคตมันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเขาก็มาหักหลังคุณ อันนี้ก็เป็นไปได้อีกนะคะ คืออนาคตน่าจะมีร่วมกันนั่นแหละ แล้วสุดท้ายมันไม่มีได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ the world reverse แล้วมันก็มีคำถามคาใจของคุณอยู่ตลอดเวลาว่าที่มันจบลงไป มันจบจริง ๆ หรือเปล่า มันเกิดจากอะไรนะคะ มันคือ unfinished business นั่นเอง ก็คือเหมือนเหมือนเหตุการณ์ที่จบลงไปแล้วแต่มันยังมีคำถามคาใจอยู่มากมายเนาะ แล้วก็ King of Swords นะคะ Reverse คนคนนี้น่าจะแสบพอสมควรเลย เล่นเกมกับคุณพอสมควร เพราะฉะนั้นคุณคะคนคนนี้เขามีความรู้สึกสำนึกจริงๆนะ อยากจะมาขอโทษคุณจริงๆ เห็นไหม Three of Swords เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว และไม่ใช่คนที่คุณคุณนึกถึงในตอนนี้ด้วยซ้ำเป็นคนอื่นที่คุณไม่ได้นึกถึงในตอนนี้เลย หรือในบางกรณีจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้คบกับใครมามากมาย ก็อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างที่ไพ่บอกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคาดหวังน้อยที่สุดเมื่อนั้นคนคนนี้จะโผล่เข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องนะ จะได้คบต่อหรือไม่ได้อันนี้เราตอบไม่ได้จริง ๆนะคะ Judgment Reverse โอเค คุณคะกุม มีใครบางคนที่เขาทำผิดต่อคุณแล้วเขารู้สึกเสียใจมากๆในตอนนี้ เพราะฉะนั้นแป๊บนึงนะคะ เราขออนุญาตจดก่อนเพราะเราเป็นคนห่วยเรื่องแบบนี้มากเลยอะแป๊บนึงนะเอ่อคนที่ทำผิดกับคุณ กับคุณอย่างร้ายแรง อ่านะคะแป๊บนึงนะคะ อย่า <laughs> เราเราจำไม่ได้จริงๆนะ ถ้าเราไม่จดนะโอเค เอาเท่านี้ก่อนเราจำที่เหลือได้แล้วอ่ะนั่นแหละค่ะ เรามาดูไพ่ข้อความไหมว่าเขาจะว่ายังไง แล้วเราค่อยมาเปิดเพิ่มอ๋อแล้วเมื่อกี้เรายังพูดไม่จบ ลืมไปอ่ะคนที่ทำเขาทำผิดกับคุณอย่างร้ายแรงเขารู้สึกผิดจริง ๆนะคะ คุณขาเขาอยากกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างและไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจบ เพราะไม่มีคุณแล้วกำลังใจมันก็หดหายเช่นกันเหมือนเขาสำนึกได้แหละว่า คงจะหายากแล้วล่ะคนที่เข้าใจเขามากกว่าที่คุณทำนะคะอ่ะทีนี้เรามาเปิดไพ่ข้อความได้แล้วเพราะเราพูดจบตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมา clarify เพิ่มเติมเนาะ โอเคเขาบอกว่ามันก็จะมีคนเจ็บอยู่ตลอดแหละคุณคะเราคิดว่าเขาน่าจะนอกใจคุณนะถ้ามันมีคนเจ็บนั่นหมายความว่าเขาจะต้องทิ้งอีกคนนึงมาหาคุณต้องไปจบกับคนนั้นเพื่อกลับมาหาคุณประเด็นเลยคือทำไมต้องทำแบบนี้อาจจะไปอยู่ด้วยกันแล้ว ใจมันไม่ได้มันอยู่กับคุณ ห <laughs> รืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเรารู้สึกมันทะแม่งทะแม่งคุณเองนะถ้ามันตรงนะคะ ประเมินให้ดีว่าจะรับกลับเข้ามาดีหรือเปล่าเพราะฟังดูเดี๋ยวแวะไปทางนั้นทางนี้ทีก็จะมาทำนิสัยเดิมๆใส่มันก็ไม่ใช่ไงดังนั้นก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนเนาะ แล้วก็ อ่ะเขาบอกว่าความรู้สึกมันมีไม่มากพอที่จะสานต่ออันนี้เขาหมายถึงกับคนที่เขาพูดถึงนะไม่ใช่คุณนะ นั่นแหละเหมือนที่เราบอกเขาเขาแย้งมาว่ามันไม่ใช่เรื่องอย่างอื่นมันเป็นความรู้สึกมันไม่ได้โอเคโอเคเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจละ <laughs> เออเขารู้สึกว่ากับคุณนะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่ามากเพียงพอเลยที่จะได้รับความรักจากคุณ ก็ไปแก้ไขใหม่นะคะ ไปแก้ไขใหม่ เขาก็ไม่มั่นใจเลยว่าเขาเคยรักคุณหรือเปล่า เนี่ย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่โลเลมากกุม เข้ามาเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนเดิมเราไม่แน่ใจว่าเขาบอกคุณหรือบอกอีกคนนึงนะคะเพราะดูเหมือนพลังงานของเขาไม่ได้มีแค่คุณนะ อย่างนี้อาจจะเป็นของคุณได้ก็ได้นะคะสลับสับเปลี่ยนบทบาทก็ได้เนาะรวมถึงคนมาสองเนาะนี่ไง เห็นคุณเป็นของตายกุมระวังให้ดีนะคะมาแล้วก็จะมาทำตัวบ้าๆบอๆอีกเขาเล่นกับความรู้สึกของคุณมากๆเลยไม่เอาไม่ดีมากๆอ่ะ เอามาดูสิ เข้ามาแล้วจะมาทำตัวแบบนี้ซ้ำซากไหมเพราะเท่าที่ดูมันแค่ขึ้นไพ่เดอะมูนขึ้นมาเราไม่ค่อยชอบเจตนารมณ์เขามันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ แอบแฝงนึกออกปะมันแอบแฝงจริงๆอ่ะมา Seven of Pentacles มีปัญหาเรื่องตังคุณให้ระวังให้ดีนะจ๊ะว่ากลับเข้ามาแล้วกุมใจหิวข้าวทิ้งข้าวหน่อย อืมอยากจะยกนิ้วอืมให้ละ <laughs> นิสัยไม่ดีเลยเราอะจริงๆนะกุมคุณต้องระวังให้ดีนะคะ สุดท้ายก็อย่างที่เราคิดไว้ไม่ผิดเพราะมันดูย้อนแย้ง Temperance เขาบอกให้คุณอดทนนะถ้าคนคนนี้กลับมาให้อดทน อดทนในการที่จะศึกษานิสัยเขาอย่ารีบนะคะอย่ารีบเอากลับคืนมาทันที แล้วก็ไม่ต้องรีบแสดงออกว่าคุณไม่อยากได้คุณดูสันดานเข้าไปก่อนให้เขาแสดงออกเยอะๆเนี่ย The Devil Reverse ด้วยไม่ดีอย่างมากเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาเพื่อหลอกลวงให้คุณทำอะไรบางอย่างนะกุมนะ โอ๊ยตายทำไมเป็นแบบนี้ไม่น่ารักเลยอะกุม ขออีกสองใบดีกว่าเนาะเรารู้สึกว่าคาใจจะให้มันจบแบบนี้ไม่ได้ มันจะดีขึ้นไหมเนี่ยโอ้ยากค่ะอีกแล้วเหมือนเดิมตังผลประโยชน์ ผลประโยชน์ค่ะ ว้ายนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ แล้วก็ Ten of Wands เดี๋ยวพอได้เราก็ไปให้ระวังนะกุมนะกุมเอ้ยดูดีๆนะลูกไพ่บอกอย่ารีบนะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โอเค เราไม่อยากทำมันยืดยาวคุณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นาทีกำลังดี ถ้ามันยาวกว่านี้มันทำให้คุณเครียด เอาแค่เนื้อเนื้อก็พอนะคะ เอาเป็นว่าคนที่คุณเคยมีประเด็นด้วยล่ะจะกลับเข้ามาขอโทษคุณ แต่การขอโทษครั้งนี้มีประเด็นแอบแฝงเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ข้างในอยู่ดังนั้นแล้ว ดูดีๆนะจ๊ะที่รักอย่าให้มันพลาดเนาะโอเคนะคะ แล้วกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องมาเป็นอย่างดีตลอด แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนๆทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่า หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสามใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ